อันนี้วิธีล้างกองนะครับ
มีกิจก็ไปบินไม่ออก บอกก็กิน ไม่อยู่ไหนล่ะ
เติมน้ำเข้าไปก่อน ดูด้านออกแล้วก็ส่วนด้านเข้า เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยน้ำมันจะใส เศษสิ่งสกปรกอาจจะออกยังไม่ดี
โอ้โหน่าเบื่อ
ให้เราเคาะก่อน
ลองนอนเคยแล้วนอนเล่นโทรศัพท์อยู่2-3 วันไม่ทำอะไรเลยนะเบื่อต้องออกมากวาดวัดต้องออกมา โอ้โหลงหัวลายอ่ะ
เยี่ยถลอกแล้วเลย เอาใหม่
โอ้ยอันนั้นที่วุ่นวายเลย ไม่มีอะไรให้ทำ มีแค่ วนเวียนอยู่กับการ
เนี่ยดูสีน้ำที่เปลี่ยนไป
วุ่นวายเลยไม่สงบนะ เขาถึงหางานก่อสร้างหา พญานาคปั้นเป็นเครื่องอยู่อ่ะ ไม่งั้นเขาก็แย่ ประกอบกับ ยังพอคลายเหงาจากการเดินมาหามา
นะเป็นไง สีน้ำ
ใช่ไหม
คราบสกปรกที่มันฝังอยู่นี้ในเส้นใหญ่กอง โอเค เรียบร้อยครับ